Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาก็จะพาคุณผู้ชมมาดูนี่ค่ะ ต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ทับทิมสยามนะคะกำลังออกดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พอต้นเริ่มโตเต็มที่แล้วนะคะ เขาก็จะออกดอกสวยๆมาให้เราได้เชยชมกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดอก นี่ค่ะ เป็นแบบประมาณสีนี้เลย สีชมพูอ่อนๆนะคะ อันนี้ต้นนี้นะคะจะเป็นพันธุ์ทับทิมสยามค่ะ โตเลยทีเดียวนะคะ สูงเลยหัวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นสูงมากๆเลย นี่นะคะก็ออกดอกมาให้เชยชมนี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนดอกคล้ายๆกับกล้วยไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ สีชมพู นี่สวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม จะให้ดูชัดๆเลยนะคะ เกสรสีเหลืองเลยนี่ค่ะ ดอกก็จะเป็นพวงๆแบบนี้ค่ะ แตกออกมาจากตรงนี้นะคะ กิ่งของเขานะคะ เป็นพวงออกมาเลย หมากผู้หมากเมียนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ทับทิมสยามก็คือใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ นะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ พันธุ์ทับทิมสยาม หมากผู้หมากเมียนะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาจะเป็นสีแดง สีแดงเลือดหมูนะคะ นี่กำลังออกดอกสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลย นี่ค่ะ ดอกสวยมากๆนะคะ นี่ เกสรสีขาว ต้นเนี่ยโตโตมากเลยนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะใช้วิธีการขยายพันธุ์นะคะ โดยการตอนกิ่ง เนี่ยค่ะ เขาจะออกต้นเล็กๆออกมาแล้ว นี่ก็ได้หลายต้นละนะคะ นี่ต้นเด็กๆของเขา ตอนนี้โตมากเลยค่ะ ต้นสูงเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เพิ่งจะเห็นดอกของเขาเนี่ยค่ะ เพิ่งจะออกดอกมานะคะ เพิ่งจะเคยได้เห็นดอกของเขาเนี่ยค่ะ ก็เลยถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ว่าปลูกต้นหมากผู้หมากเมียไว้ที่บ้านแล้วนะคะ เขาก็มีดอกให้เราเชยชมด้วยนะคะ แต่ต้นนี้เนี่ยจะเป็นพันธุ์ทับทิมสยามก็คือใบจะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงคล้ายๆกับสีเลือดหมูนั่นเองนะคะ สีแดงเข้มประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ดอกจะเป็นช่อแบบนี้นี่ค่ะ ช่วงนี้ต้นไม้โตเร็วเพราะว่าฝนตก ฝนตกเป็นอะไรที่ต้นไม้เติบโตเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ต้อง บางครั้งเนี่ยมันขึ้นจนรก ก็ต้องคอยตัดตกแต่งกันนะคะ ช่วงนี้ ฝนตกโดนน้ำฝนต้นไม้โตเร็วมากเลย นี่ก็ ดอกของหมากผู้หมากเมียสวยๆนะคะ เก็บมาฝากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างๆกันเนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นนี้จะเป็นต้นหมากพิหมากผู้หมากเมียค่ะ อันนี้จะเป็นต้นเทียนนะคะ ขอโทษที อันนี้จะเป็นต้นเทียนนะคะ ต้นสูงเริ่มสูงแล้ว อืม ดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ หมากผู้หมากเมียนะคะ เขาก็จะมีต้นหมากผู้หมากเมียเนี่ย เขามีอยู่ด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ชอบใบอรัญญาชอบใบแดงก็เลยไปซื้อ ของพันธุ์ทับทิมสยามมา แล้วก็ปลูกไว้นานแล้วนะคะ สองสาม ปีแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะเคยเห็นดอกของเขาเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งจะออกดอกให้เชยชมก็วันนี้นะคะเนี่ย มีดอกเขาสวยมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีอีกพันธุ์ที่อรัญญาปลูกไว้ก็จะเป็นพันธุ์ หมากผู้หมากเมียแคระนะคะ ก็หรือเพชรชมพูแคระนั่นเองนะคะ อยู่ในตระกูลหมากผู้หมากเมียเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเพชรพวงทองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ อันนี้จะเป็นที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือพันธุ์ทับทิมสยาม หมากผู้หมากเมียพันธุ์ทับทิมทับทิมสยามนั่นเองนะคะ ออกดอกสวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเพชรพวงทองนะคะ นี่ก็ ต้นไม้โตเร็วมากเลยค่ะ ต้องคอยตัดตัดแต่งสวนแล้วนะคะ เพราะว่าโดนน้ำฝนมาทีเดียว เลยทีเดียวต้นไม้ อ่า อ่า นี่ นี่คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในตระกูลหมากผู้หมากเมียนะคะ ก็ที่อรัญญาบอกไปก็คือจะเป็นพันธุ์แคระนะคะ เขามีชื่อว่าต้นเพชรชมพูแคระค่ะ ก็จะเป็นแบบต้นไม้มงคลขนาดเล็กนะคะ กระถางสามนิ้วนะคะ ปลูกตอนโตเนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มสูงแล้วนะคะ เพชรชมพูแคระนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในตระกูลหมากผู้หมากเมียค่ะ แล้วก็จะมีเพชรพวงทองที่เขาเรียกกัน หรือบาง บางที่เนี่ยเขาก็เรียกเพชรชมพูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าชื่อจริงๆที่ลองดูเนี่ยนะคะ ลองศึกษาข้อมูลดูก็จะเป็นชื่อของเพชรพวงทองก็คือต้นนี้ ต้นนี้ก็คือต้นหมากผู้หมากเมียเหมือนกันนะคะ ลักษณะใบของเขาพื้นใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ขอบใบจะเป็นสีบานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็นเลย นี่ก็ตระกูลหมากพี่หมากผู้หมากเมียเหมือนกัน แต่ต้นนี้ยังไม่ออกดอกให้เห็นนะคะ ยังไม่เคยเห็นออกดอกเลย ที่เห็นออกดอกก็เมื่อสักครู่นี้ที่ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นก็คือต้นหมากผู้หมากเมียพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ ที่ออกดอกสวยๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เพชรพวงทองนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เพชรพวงทองจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ใบของเขา นี่นะคะ จะสังเกตง่ายๆคือขอบใบจะเป็นสีชมพูบานเย็น สวยนะคะ สวยเลยทีเดียวแหละนะคะ เนี่ยค่ะ ใบจะเป็นลายๆ บางครั้งใบลายๆแบบนี้ก็มีนะคะ เพชรพวงทองนะคะ หมากผู้หมากเมียนะ เขาก็เป็นไม้ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการปลูกกลางแจ้งก็ได้นะคะ เป็นไม้ที่ทนแดดด้วยนะคะ ปลูกง่ายแล้วก็เป็นไม้ที่ทนทานด้วย ไม่ตายง่ายๆนะคะ ใครที่แบบว่าชอบจัดสวนนะคะ ก็ลองไปหาซื้อต้นหมากผู้หมากเมียมาจัดสวนกันดูได้นะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่เกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นมงคลด้วยค่ะ นี่นี่ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่อง Aranya Channel ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับต้นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ วันนี้ต้นไม้ของเราเริ่มเติบโตเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ฝนตกนี่ก็ต้องทยอยตัดแต่งเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มโตกันแล้วนะคะ ก็ที่อรัญญาจะให้ดูเนี่ยจะมี จะมีหอมหมื่นลี้ที่เพิ่งออกดอกมานะคะ หอมหมื่นลี้แต่ตอนนี้ฝนตกหนักๆเนี่ยก็ดอกน่าจะร่วงโรยแล้ว นะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranyachannel นะคะ เข้ามากดติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายเลย นี่ค่ะ วันนี้จะให้คุณผู้ชมดู ต้นหมากผู้หมากเมียออกดอกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ